พี่กมลเขียนจดหมายมาบอกอำคาว่า เพิ่นสิไปแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่นแล้วแม่ อำคากับลูกในท้องเสียจังใดแม่
นี่ลูก พ่อต้องเป็นห่วง
ใจดีๆไว้เด้อลูก
ยังมีพ่อมีแม่ ใจะเย็นสะก่อนสะห้องสะให้ลูก
พอได้อ่านจดหมาย อ่านผ้าดินสลาย มาลายลมจมกับที่
มารีตรวจลูกเขาแท้เท้า
จังหวัดเถา
โอ้ ยน้ำตานางไหลล้นปี อาสุชนอาบแก้มสวยลมจมเขา
ใจดีๆไว้เด้อลูกหลานเด้อ
อันความหลักแสนเลิศล้ำสิมาตามจมดิน พี่ผู้มี สินทรัพย์สิเฮ็ดอย่างกระทำได้ ความพอใจของอายมาทำลายที่สุดฟ้า เอาคำลวงมาบอกเรา คิดอยากเต้าอักน้องใช้เลยจ้องมองสิเดิน
พอเป็นดอกลูกใจแข็งๆไว้
เหลือคนจนพี่บ่เอิญ
เศร้าห้องเศร้าให้ซาลูกหลาน ยังมีพ่อกับแม่อยู่ดอกลูก
เศร้าไห้เศร้าห้องก่อนลูก
เหลือคนจนพี่ว่าเจิญมาหัวเอาความคง เสานิยมนางเสียไปผัวเมียผู้รวย ผู้ ความหักทุนไว้เหนือป่าสิมาจมลงกับตา สัญญามาไอ้พา เดิน
เสียน้ำตาซาลูกหลาน
น้องหักพี่พ่อตาย มาทำลายจากสิ้น สิแดดินแม่นบ่ยัง
เศร้าสะเอิญลูก
และใจ เด้ พ่อจ๋า แม่จ๋า
อย่าห่วงอย่าให้ตัวลูกหลา
ลำพันสิเฮ็ดจังไดดีแม่
บ่เป็นหยังดอกลูก เฒ่าเอ้ย
บ่ต้องเฮ็ดหยังทั้งสิ้นลำค่ะ
ค่อยบอกค่อยจากันลูกก่อน
ปาดที่โธ่ มันเฮ็ดจังสีมันกล้าเฮ็ดแบบนี้ได้จังไหนแม่บ่ยอมได้แบบนี้น่ะมื้อนี้ละแม่สิพามึงนำไปเหยียบคอบักกะมอนให้มันหอนเฮือนหอดสั้น
ลูกเขาเสียใจเด้อเฒ่าใจเย็นซะก่อน
แม่ใจเย็นๆก่อน
มันเย็นบ่ได้ดอกเจ้าทาควายอยู่นี่เด้อเฒ่า
แม่
ไปอีหลีนั่นแหล้ว
ค่อยไปค่อยมาเด้อเฒ่าเด้อ เบิ่งแย่งลูกเต่าดีๆ
เกิดวุ่นวายว่าวุ่น สิมากมุนประการใดแม่ก็เป็นฟืนไฟ ใหญ่โตกวงหอน พากันจอนไปหนาเฮือนสูงหลังใหญ่ อันโทสะเสมอไฟ อย่าที่ไผสิซอยลมแสนลมต้องก็บ่เย็นเด้นอ
ในมโนเตือนเต็น ยันแม่ ยามโมโห จึงพาโตลงเฮือนด่วนไปไว้เฝ้า นิทานเย้าไปหน้าสถาเอ้ยฟังไว้ก่อน อย่าสิเฝ้ารีบร้อน ตอนหน้า จังคอยฟังเด้นอ เออ แฟนแฟนเออ
ละมวนหลายลูกหลาน